สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ย่างมาสิมาเก็บแอปเปิลเด้นี่ พี่น้องเบิ่งนี่ต้นแอปเปิลต้นนี้ล่ะ เดี๋ยวเราจะลงไป ย่างลงไปจังใดล่ะพี่น้องมันไม่ได้ต้นน้อยๆเด้มันดกอยู่เด้ เดี๋ยวไปเก็บแอปเปิลนำกันจ้ะ เก็บไปเฮ็ดแยมพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเบิ่งแอปเปิล จะมาเก็บแอปเปิลอุ้ยตอนนั้นมันดกดกได้มันร่วงเบิด แอปเปิลป่าพี่น้องแอปเปิลข้างทาง ว่าโมมีเจ้าของบ่นี่ ว่านสิเก็บไปเชื่อมพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เขาเจ้าปลูกบ่นี่มันขึ้นเอง แต่หน่วยมันบ่ค่อยสวยดอกแอปเปิลข้างทาง เก็บพี่น้องเก็บ แนะหน่วยมันบ่ค่อยงามดอก ตำรวจจะมาจับข่อยเด้อ ของสาธารณะบ่นี่ของอันมีเจ้าของบ่นี่ มึงเด้อ มีเจ้าของหรือเปล่าคะแอปเปิลแอปเปิล เก็บพี่น้องเก็บ แนะหน่วยมันบ่ค่อยงามดอก ตำรวจจะมาจับข่อยเด้อ ของสาธารณะบ่นี่ของอันมีเจ้าของบ่นี่ มึงเด้อ มีเจ้าของหรือเปล่าคะแอปเปิลแอปเปิล เปรี้ยวๆนะเนี่ย ลูกบ่ค่อยสวยพี่น้อง เห็นบ่มันร่วง บ้านนั้นเขาเจ้าก็สิกวาดไปให้สัตว์กินเนาะอันคันบ้านหลังใดมีหลายจังซี่แหมพี่น้อง เอาไปถิ่มในป่าจังซี่แหมให้พวกสัตว์มันกิน โอ้ยร่วงแล้วเห็นบ่นะ นี่มันก็มีหนอนมากินอยู่พี่น้อง ท่อน้ำพร้อมเด้นี่ ท่อระบายน้ำ เดี๋ยวนะคะกิ่งนี้คือจะเก็บง่ายแล้วยังไม่งูเด้อ นี่พี่น้อง หน่วยพอดีเปรี้ยวๆลูกพอดี นี่ นี่ นี่พี่น้อง หน่วยพอดีเปรี้ยวๆลูกพอดี นี่ นี่ นี่บ่งาม บ่งาม เฮาก็ถิ่มมา เอากล่องสิ อ้า ร่วงเบิดแล้ว ร่วงเบิดแล้วพี่น้อง ลูกบ่งามเนาะ เอ๊ะ ลูกบ่ค่อยงาม ลูกมันบ่สวยไหมพี่น้อง ตรงนี้ก็มีสระน้ำด้วยนะ แล้วก็นี่ก็สอดไปก่อน ตอนนั้นก็เห็น อันนี้มันไม่สวย โอ้น่ะ มันบ่งามเลย อยากได้อยู่ ขอหน่อยนะคะ ลูกนี้สวยอยู่จ้า สวยอยู่จ้า นี่พี่น้อง เออ หน่วยนี่สวยอยู่ นี่จ้ะ นี่เนาะ ว้าย สูงปานนี้ก็มีหนอนมากินเนาะ นี่จ้ะ เราจะเลือกเอาหน่วยใหญ่ๆ จักหน่อย นี่ เห็นบ่ มันเปรี้ยวเด้ มีมดด้วย พุ่มนี้ดิ พุ่มนี้พี่น้อง นี่พี่น้อง โอ๊ย กล้องข่อย หงายขึ้นมาสิ สวยไหม สวย หลายเติบเลยนะ
มาฮอดบ้านแล้วเอาออกจากถุงบัดพี่น้อง ได้หลายเติบเด้นั่น เดี๋ยวเฮาสิมาล้างก่อน
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล บ้านเฮาเนาะ หน่วยละ 10 บาท <laughs> อยู่นี่โลนกองดินอยู่พี่น้องเอ้ย ร่วงเต็มขี้ดินไม่มีกิน บางทีบางต้นก็แซ่บ บางต้นก็บ่แซ่บ แต่สิคือบักม่วงบ้านเฮาอะพี่น้อง เออ แต่ดอกมันสวย เวลาเป็นดอกคือดอกซากุระอันแหม พ่นพี่น้องได้หลายเติบ ได้เก็บหนึ่งหันแป๊บเดียว 10 นาทีหนึ่ง ได้เยอะนะคะ
เดี๋ยวสิทำความสะอาดได้บัดพี่น้อง ตอนแรกคิดว่าสิดอง บ่ เปลี่ยนใจแล้ว สิเฮ็ดอันแอปเปิลมูส หรือว่าแยมนั่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดแยมแอปเปิล เพราะว่ามันบ่เปรี้ยวปานใดก็เลยบ่ดอง นี่จ้า เดี๋ยวยายพรสิล้างแล้ว ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า